สวัสดีครับทุกคน เคยลองจินตนาการเล่น ๆ ไหมครับว่า 1 ล้านปีมันนานขนาดไหน ถ้าเปรียบประวัติศาสตร์โลกเป็นนาฬิกาหนึ่งเรือน มนุษย์อย่างเราเพิ่งจะโผล่มาแค่เสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นเองครับ แต่เชื่อไหมว่าในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น เราได้สร้างวีรกรรม และวีรเวรไว้เยอะมาก จนเปลี่ยนโฉมหน้าของดาวเคราะห์ดวงนี้ไปตลอดกาล วันนี้ผมจะพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนกลับไปไกลมาก ไกลกว่ายุคกรุงศรีอยุธยา ไกลกว่ายุคโรม ไกลกว่ายุคไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ เอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้น เอาแค่ยุคที่บรรพบุรุษของเราเริ่มยืนสองขาได้ก็พอ วันนี้เราจะมาสรุปประวัติศาสตร์มนุษยชาติ 1 ล้านปีแบบม้วนเดียวจบ ตั้งแต่จุดเริ่มที่แอฟริกา จนถึงวันที่เรามีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะรถไฟสายประวัติศาสตร์ขบวนนี้จะวิ่งเร็วมาก ถ้าพร้อมแล้วกระโดดขึ้นมาเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2.5 ล้านปีก่อน นานมากนะครับ ช่วงนั้นโลกของเราไม่ได้หน้าตาเหมือนตอนนี้เป๊ะๆ บรรพบุรุษรุ่นแรก ๆ ของเราเริ่มถือกำเนิดขึ้น แต่ถ้าจะเอาจุดที่เริ่มดูเป็นคนหน่อยก็ต้องวาร์ปมาที่ 700,000 ปีก่อนครับ ตอนนั้นมีมนุษย์พันธุ์หนึ่งชื่อว่า Homo erectus ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า erectus แปลว่าตั้งตรง พวกเขาคือมนุษย์กลุ่มแรกที่เลิกเดินหลังค่อม แล้วยืดอกพกความมั่นใจเดินสองขาออกจากทวีปแอฟริกา กระจายตัวไปทั่วยุโรปและเอเชีย นี่คือเหล่านักเดินทางกลุ่มแรกของโลกเลยก็ว่าได้ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ขาครับ มันอยู่ที่ไฟ ประมาณ 300,000 ปีก่อน มนุษย์เริ่มรู้จักการควบคุมไฟ ลองจินตนาการดูนะครับ ก่อนหน้านี้มนุษย์ต้องกินเนื้อดิบๆ เคี้ยวยากๆ เสียเวลาเคี้ยววันละหลายชั่วโมง แต่พอมีไฟ ปิ้งย่างก็มา การทำอาหารให้สุกช่วยให้เราย่อยง่ายขึ้น ได้พลังงานมากขึ้น สมองเราเลยขยายใหญ่ขึ้น แถมไฟยังช่วยไล่สัตว์ร้าย ให้ความอบอุ่น และกลายเป็นจุดศูนย์กลางให้คนมานั่งล้อมวงคุยกัน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสังคม และแล้วพระเอกของเราก็มาถึงเมื่อประมาณ 200,000 ปีก่อนที่แอฟริกาตะวันออก มนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนส์หรือพวกเรานี่แหละครับ ได้ถือกำเนิดขึ้น หน้าตาเหมือนเราตอนนี้เลย แต่สิ่งที่ทำให้เซเปียนส์ครองโลกได้ ไม่ใช่เพราะเราแข็งแรงกว่านะครับ จริงๆ แล้วเราบอบบางกว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลที่อยู่มาก่อนด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เรามีและคนอื่นไม่มีคือ การปฏิวัติการรับรู้ หรือ cognitive revolution ที่เกิดขึ้นเมื่อ 70,000 ปีก่อน อยู่ดีๆเซเปียนส์ก็เริ่มพูดคุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่แค่ ระวังเสือ หรือไปล่าสัตว์ แต่เราเริ่มนินทาครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด การนินทาทำให้เรารู้ว่าใครไว้ใจได้ ใครเป็นตัวแสบทำให้เรารวมกลุ่มกันได้ใหญ่ขึ้น และที่พีคกว่านั้นคือ เราเริ่มคุยถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ เช่น ภูตผีปีศาจ เทพเจ้า หรือจิตวิญญาณ จินตนาการเหล่านี้แหละครับ ที่หล่อหลอมให้คนแปลกหน้าหลายพันคนมาร่วมมือกันได้ เพราะมีความเชื่อเดียวกัน และนั่นคืออาวุธลับที่ทำให้เราเบียดมนุษย์สายพันธุ์อื่น จนสูญพันธุ์ไปหมดโลกเมื่อ 13,000 ปีก่อน เหลือแค่เราผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
ข้ามมาที่ 10,000 ปีก่อน เกิดจุดเปลี่ยนครั้งมโหฬารที่เรียกว่าการปฏิวัติเกษตรกรรม จากเดิมที่เราเป็นสายเดินป่า ล่าสัตว์ เก็บของป่ากิน ค่ำไหนนอนนั่น อิสระเสรี อยู่ดีๆเราก็ตัดสินใจหยุดเดินครับ เราเริ่มรู้จักเอาเมล็ดพืชมาลงดิน รอให้มันโต แล้วก็เก็บเกี่ยวกิน เราเริ่มจับสัตว์ป่ามาเลี้ยง ไว้กินเนื้อ ไว้ใช้งาน ฟังดูเหมือนชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหมครับ มีข้าวกินแน่นอน ไม่ต้องเสี่ยงไปสู้กับเสือ แต่นักประวัติศาสตร์หลายคนบอกว่า นี่อาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ เพราะการทำเกษตรทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้น หลังขดหลังแข็งถอนหญ้า พรวนดิน อาหารการกินก็น้อยลง กินแต่แป้งขาดสารอาหาร แถมพออยู่รวมกันเยอะๆ โรคระบาดก็ตามมา ขยะก็เยอะขึ้น แต่ข้อดีมหาศาลคือ เรามีอาหารส่วนเกินหรือ surplus ครับ พอมีอาหารเหลือก็เลี้ยงคนที่ไม่ต้องทำนาได้ เกิดเป็นอาชีพใหม่ๆ เช่น ช่างปั้นหม้อ ทหาร นักบวช และราชา เมื่อคนอยู่รวมกันเป็นเมือง ก็ต้องมีกฎระเบียบ และนั่นนำเราเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง ประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 5,500 ปีที่แล้ว อารยธรรมแรกของโลกก็ผุดขึ้นมาที่ลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส นั่นคือเมโสโปเตเมีย ปัจจุบันคืออิรัก ชาวซูเมเรียนที่นี้เก่งมากครับ พวกเขาประดิษฐ์อักษรลิ่มหรือคิวนิฟอร์ม ซึ่งเป็นระบบการเขียนแรกของโลก ทีแรกไม่ได้กะจะเขียนกลอนรักหรอกนะครับ เขาเอาไว้จดบัญชีข้าว บัญชีแกะ ว่าใครติดหนี้ใคร เรื่องเงินเรื่องทองนี่มาก่อนศิลปะเสมอครับ <laughs> ในเวลาไล่เลี่ยกันที่ลุ่มแม่น้ำไนล์อารยธรรมอียิปต์ก็รุ่งเรืองสุดขีด มีการสร้างพีระมิดไว้เก็บมัมมี่ฟาโรห์แสดงถึงอำนาจรัฐที่รวมศูนย์สุดๆ ส่วนทางเอเชีย อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ อินเดีย และลุ่มแม่น้ำหวงโห ก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ช่วงนี้แหละครับที่คอนเซปต์เรื่องเทพเจ้าชัดเจนมาก แต่ละที่ก็มีเทพของตัวเอง เทพแห่งน้ำ เทพแห่งไฟ เอาไว้บูชาเพื่อความอุ่นใจ เราขยับมาช่วง 1,000 ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ 500 ช่วงนี้โลกคึกคักมาก เริ่มมีจักรวรรดิเกิดขึ้น คือการที่เมืองเมืองหนึ่งไปไล่ตีชาวบ้านแล้วยึดมารวมเป็นของตัวเอง จักรวรรดิแรก ๆ ก็เช่น อัคเคเดียน หรือเปอร์เซีย ช่วง 500 ปีก่อนคริสตกาลเป็นยุคที่เรียกว่ายุคแห่งปัญญา หรือ Axial Age เชื่อไหมครับว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ทั่วโลกเกิดนักคิดคนสำคัญขึ้นมาพร้อมๆ กันโดยไม่ได้นัดหมาย ที่อินเดีย พระพุทธเจ้าตรัสรู้กำเนิดศาสนาพุทธ สอนเรื่องดับทุกข์ ที่จีน ขงจื้อวางรากฐานระเบียบสังคม เหลาจื้อสอนวิถีแห่งเต๋า ที่กรีก โสเกรติส เพลโต อริสโตเติล ตั้งคำถามกับชีวิตและจักรวาล เกิดระบอบประชาธิปไตยครั้งแรกที่เอเธนส์ ขยับมาทางฝั่งยุโรป ยุคนี้ดาวเด่นคือโรมัน จากเมืองเล็กๆ ในอิตาลี ขยายอำนาจจนกลายเป็นจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ กินพื้นที่รอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด โรมันเก่งเรื่องวิศวกรรมมาก สร้างถนนหรือ roads ท่อส่งน้ำหรือ aqueducts และกฎหมายที่เป็นรากฐานของกฎหมายโลกปัจจุบัน แต่พอถึง 44 ปีก่อนคริสตกาล จูเลียสซีซ่าโดนแทงตาย ฉากดราม่าในสภา โรมันก็เปลี่ยนจากสาธารณรัฐเป็นจักรวรรดิเต็มตัว ฝั่งจีนก็ไม่น้อยนะครับ จินซีฮ่องเต้ รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่น สร้างกำแพงจีน วางระบบรากฐานที่จีนใช้ต่อมาเป็นพันปี และในช่วงคศหนึ่งนี้เอง ที่พระเยซูประสูติในจักรวรรดิโรมันนำไปสู่กำเนิดศาสนาคริสต์ที่ต่อมาจะกลายเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก
คศ 476 จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย โดนคนเถื่อนเผาเมืองราบคาบ ยุโรปเข้าสู่ยุคกลาง หรือ Middle Ages หรือที่บางคนเรียกว่ายุคที่มืดมน หรือ Dark Ages ทำไมถึงมืด เพราะความรู้วิทยาการของกรีกโรมันหายไปเยอะ ผู้คนอยู่ภายใต้ระบบศักดินา หรือ Feudalism ชาวนาทำงานให้ลอร์ด ลอร์ดส่งส่วยให้กษัตริย์ และทุกคนอยู่ใต้อำนาจของศาสนจักร แต่เดี๋ยวก่อน โลกไม่ได้มืดไปซะทุกที่นะครับ ในขณะที่ยุโรปกำลังงมโข่ง ทางฝั่งตะวันออกกลางสว่างจ้าเลยครับ ศตวรรษที่ 7 ท่านนบีมูฮัมหมัดก่อตั้งศาสนาอิสลาม เกิดเป็นจักรวรรดิอิสลามที่ยิ่งใหญ่ นักปราชญ์มุสลิมเก็บรักษาความรู้กรีก แปลเป็นภาษาอาหรับ พัฒนาคณิตศาสตร์ เลขศูนย์ อัลกอริทึม ดาราศาสตร์ การแมท ในขณะที่ยุโรปยังใช้หมอผีรักษาโรค คนอาหรับผ่าตัดต้อกระจกกันแล้ว ทั้งฝั่งจีน ราชวงศ์ถังและซ่งก็รุ่งเรืองสุดขีด จีนคิดค้น 4 สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ ได้แก่ กระดาษ เข็มทิศ ดินปืน และแท่นพิมพ์ คิดดูนะครับ ดินปืนจีนเอาไว้จุดพลุฉลอง แต่พอไปถึงยุโรปกลายเป็นปืนใหญ่ซะงั้น ศตวรรษที่ 13 โลกต้องสะเทือนอีกครั้ง เมื่อชายที่ชื่อเจงกิสข่าน ควบม้าออกมาจากทุ่งหญ้ามองโกเลีย กองทัพมองโกบุกตะลุยไปทั่วสารทิศ สร้างจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แผ่นดินติดต่อกัน แม้จะโหดเหี้ยม แต่ข้อดีคือเส้นทางสายไหมปลอดภัยมาก พ่อค้าอย่างมาโคโปโลเดินทางจากอิตาลีไปจีนได้สบายๆ เป็นการเชื่อมโลกตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันครั้งใหญ่ แต่การเชื่อมต่อนี้ก็มีราคาแพง คศ 1347 กาฬโรคหรือ Black Death ระบาดผ่านเส้นทางการค้าจากเอเชียเข้าสู่ยุโรป หนูและหมัดพาเชื้อโรคไปฆ่าคนยุโรปตายไปเกือบครึ่งทวีปครับ ประมาณ 40-50% ลองนึกภาพคนหายไปครึ่งเมืองดูสิครับ สังคมเปลี่ยนไปเลย แรงงานขาดแคลน ค่าแรงพุ่ง คนเริ่มตั้งคำถามกับศาสนจักรว่าทำไมพระเจ้าไม่ช่วย ความสงสัยจากกาฬโรคนำไปสู่ยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในศตวรรษที่ 15 คนยุโรปเริ่มกลับมาสนใจความรู้เก่าๆของกรีกโรมัน ศิลปะเฟื่องฟู เช่นเลโอนาร์โด ดาวินชีวาดโมนาลิซา ไมเคิลแองเจโลแกะสลักเดวิด และที่สำคัญ โยฮันเนส กูเตนเบิร์ก ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบตัวเรียงได้ ทำให้หนังสือราคาถูกลง ความรู้กระจายไปทั่ว ไม่ได้ถูกผูกขาดโดยนักบวชอีกต่อไป ปี 1453 กรุงคอนสแตนติโนเปิลแตก โดนออตโตมันหรือเติร์กยึด ชาวยุโรปเดือดร้อนหนัก เพราะเส้นทางค้าขายไปอินเดียโดนปิด อยากได้เครื่องเทศทำยังไงดี ก็ต้องหาทางใหม่สิครับ ทางทะเล คริสโตเฟอร์โคลัมบัสกะว่าจะล่องเรือไปทางตะวันตกเพื่อไปอินเดีย ไปเจอทวีปอเมริกาหรือโลกใหม่ในปี 1492 นี่คือจุดเปลี่ยนที่โหดร้ายและยิ่งใหญ่ ชาวยุโรปหลั่งไหลไปอเมริกา เอาเชื้อโรคไปติดคนพื้นเมือง อินคา แอสเท็ก ตายเป็นเบือ แล้วก็ขนทองคำ เงิน กลับมายุโรป และที่แย่ที่สุดคือการเริ่มการค้าทาส ขนคนจากแอฟริกาไปทำงานในไร่ที่อเมริกา เป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ลึกมากครับ
ข้ามมาที่ศตวรรษที่ 18 ช่วงปี 1700 ที่อังกฤษ เกิดการปฏิวัติที่ไม่ได้ใช้ดาบ แต่ใช้ไอน้ำ เจมส์วัตต์พัฒนาเครื่องจักรไอน้ำได้สำเร็จ จากที่เคยใช้แรงคน แรงม้า ตอนนี้เรามีเครื่องจักรทำงานแทน โรงงานผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด รถไฟวิ่งฉึกฉักเชื่อมเมืองเข้าด้วยกัน โลกเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม Industrial Revolution สินค้าผลิตได้ทีละเยอะๆ ราคาถูกลง คนย้ายจากชนบทเข้าเมือง Urbanization เกิดชนชั้นใหม่คือ นายทุนและกรรมกร แต่ชีวิตในเมืองยุคแรก ๆ ไม่สวยหรูนะครับ ควันโขมง น้ำเน่า เด็กต้องทำงานในโรงงาน การปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้อังกฤษและชาติตะวันตก มีเทคโนโลยีเหนือกว่าชาวบ้านมาก มีเรือกลไฟ มีปืนกล นำไปสู่ยุคล่าอาณานิคม Imperialism ยุโรปแบ่งเค้กกันสนุกสนาน แอฟริกา เอเชีย โดนยึดเกือบหมด ไทยเรารอดมาได้แบบหวุดหวิด ด้วยกุศโลบายร4ร5ซึ่งตรงกับยุคควีนวิกตอเรียของอังกฤษพอดี ฝั่งการเมืองก็เดือดไม่แพ้กัน ปี 1776 อเมริกาประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ปี 1789 ฝรั่งเศสปฏิวัติล้มล้างระบอบกษัตริย์ ตัดหัวพระเจ้าหลุยที่ 16 ประกาศสิทธิมนุษยชน แนวคิดเรื่องประชาธิปไตยและชาติ Nationalism เริ่มเบ่งบาน
เข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ปี 1900 ยุคที่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่ก็เลือดเย็นที่สุด ความขัดแย้งของมหาอำนาจ ระเบิดตูม กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 1914 ถึง 1918 เทคโนโลยีฆ่าคนพัฒนาไปไกลมาก ปืนกล รถถัง เครื่องบิน แก๊สพิษ คนตายไปเป็น 10 ล้าน จบสงครามโลกครั้งที่ 1 ยังไม่ทันหายเจ็บ ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 1939 ถึง 1945 ฮิตเลอร์พาเยอรมนีบุกโปแลนด์ ญี่ปุ่นบุกเอเชีย รวมถึงไทย สงครามนี้โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว โฮโลคอสต์ และจบลงด้วยการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ โลกตระหนักได้ว่า เฮ้ย ถ้าเรารบกันอีกรอบ โลกแตกแน่ หลังสงครามโลก โลกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจน คือสงครามเย็น ขั้วเสรีนิยมนำโดยอเมริกา ขั้วคอมมิวนิสต์นำโดยโซเวียต สองยักษ์นี้ไม่ได้รบกันตรงๆ แต่แข่งกันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ แข่งกันไปอวกาศ รัสเซียส่งสปุตนิก อเมริกาส่งคนไปดวงจันทร์ปี 1969 และทำสงครามตัวแทน เช่นสงครามเวียดนาม สงครามเกาหลี จนกระทั่งปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลาย สงครามเย็นสิ้นสุดลง กำแพงเบอร์ลินพังทลาย โลกเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์เต็มตัว ในช่วงท้ายของศตวรรษที่ 20 เกิดสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกยิ่งกว่าไฟ ยิ่งกว่าเครื่องจักรไอน้ำ นั่นคืออินเทอร์เน็ตครับ ปี 1989 World Wide Web ถือกำเนิดขึ้น ปี 1998 Google ก่อตั้ง ปี 2004 Facebook มา ปี 2007 iPhone เปิดตัว โลกทั้งใบถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ข้อมูลข่าวสารเดินทางเร็วกว่าแสง ปี 2020 เราเจอวิกฤตโควิด -19 ที่หยุดโลกไว้ชั่วคราว แต่เราก็ผ่านมาได้ด้วยวัคซีน เทคโนโลยี mRNA เห็นไหมครับ จากมนุษย์วานรที่นั่งกระเทาะหินในถ้ำเมื่อล้านปีก่อน วันนี้เรากลายเป็นมนุษย์ที่นั่งปัดหน้าจอสั่งอาหารมากินที่บ้านได้แล้ว ประวัติศาสตร์1 ล้านปี สอนให้เรารู้ว่า มนุษย์เราปรับตัวเก่งแค่ไหน เราผ่านยุคน้ำแข็ง โรคระบาด สงคราม และภัยธรรมชาติมาได้ทุกครั้ง แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าอดีตคือ อนาคตครับ อีก 100 ปี หรือ 1,000 ปีข้างหน้า ประวัติศาสตร์หน้าต่อไปจะเขียนว่าอย่างไร เราจะไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร หรือ AI จะขึ้นมาปกครองมนุษย์ คำตอบนั้นอยู่ในมือของพวกเราทุกคนในยุคปัจจุบันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านกาลเวลามายาวนานนะครับ หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพรวมของประวัติศาสตร์โลกได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ในคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ